โครงการความร่วมมือนะครับที่เกิดขึ้นจาก การริเริ่มของ มหาลัย ขอนแก่น โดยสภามหาลัย เห็นชอบให้ทาง คณบดีคณะบริหารธุรกิจแล้วก็ทางท่านอธิการมหาลัยก็เห็นชอบด้วยเป็นอย่างยิ่งก็เลยทำให้เกิด การร่วมมือกันนะครับเพราะการร่วมมือกันเนี่ยมันจะเป็นการรวมพลังและศักยภาพของ ขอนแก่นเพื่อไปสู่ความเป็นเลิศในเรื่อง กีฬาอาชีพ ซึ่ง ทางภาคเอกชนเราเนี่ยได้พยายามดำเนินการมานานหลายปีแล้วนะครับ แต่เราก็ยังไม่สามารถสู่เป้าหมายของการเป็น กีฬาอาชีพได้เพราะกีฬาอาชีพนั้นมันหมายถึง การดำรงไว้ซึ่ง ความเป็น ธุรกิจ ถ้าเอาจากหลักการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพอเราทำไม่ได้เป้าหมายเนี่ย ความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคเอกชนในการที่จะทำให้กีฬานี้ อยู่ได้เนี่ย ก็คงจะต้องได้รับความร่วมมือมากกว่านี้แต่การที่เราจะหวัง ให้ภาคเอกชนที่เขาจะร่วมมือให้มากขึ้นนั้นนะมันก็ต้องอยู่ที่ ตัวของพวกเราด้วยที่จะต้องสร้างคุณค่าให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะให้เขาเห็นความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อธุรกิจที่เขาลงทุนในการให้สปอนเซอร์ครับ
ครับเม็ดเงินในการทำทีมปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ในแต่ละ ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เริ่มจากการที่ สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้จัดให้มีการแข่งขันลีกอาชีพในปี 2551 นะครับซึ่งตอนนั้น โรงเรียนหนองเรือก็ส่งไปแข่งเป็นนักเรียนแข่ง ก็ยังตอนนั้นก็จะใช้เงินไม่มากจนกระทั่งวันหนึ่ง มันเป็นอาชีพมากขึ้นต้องมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นสมัยนั้นการแข่งขันก็เย่าเยือนก็ต้องเดินทางไปในจังหวัดที่เขา เป็นจัดส่งแข่งขันเช่นภูเก็ตนครศรีธรรมราชเชียงรายเชียงใหม่ ศรีสะเกษอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการเดินทางพานักกีฬาไปเนี่ยก็ต้องค่าใช้จ่ายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยโดยเฉลี่ย มาถึงวันนี้มันอยู่ที่เป้าหมายอะถ้าถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย เราถ้าบอกว่าเรามุ่งหมายว่าเราจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้เนี่ยผมว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายปีนึงประมาณ30 ล้าน แต่ถ้าเราบอกว่าเราขอติดอยู่ใน Final Four ก็ต้องมีอย่างต่ำ10 ล้าน นะครับ แต่ถ้าจะให้อยู่ระหว่าง Final Four โดยเฉลี่ยก็คือต้องมี10 ล้านแต่ถ้าเอาแชมป์เนี่ยหรือเอารองแชมป์เนี่ยต้องมี 20-30 ครับ
ครับถามท่านธิการด้วยนะครับว่า ในส่วนของมหาลัยขอนแก่นนี่เข้ามาช่วย support ด้านใดบ้าง แล้วก็มีโครงการพิเศษสำหรับนักศึกษาด้านใดบ้างครับเชิญครับ
คือสำหรับมหาลัยขอนแก่นเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนของการเตรียมนักกีฬาเข้าสู่อาชีพนะครับเราก็จะมีตั้งแต่ว่า เด็กที่อยู่ในโรงเรียนนะระดับ U16 U18 แล้วก็ไล่ขึ้นมา นี่เราก็จะจัดตั้งเป็นเรียกว่า KKU Academy ก็เหมือนว่าเป็น หน่วยงานที่จะฝึกสอนเด็กเนี่ยให้เก่งขึ้นนะถ้าเก่งเขาก็จะมาเป็นนักกีฬาอาชีพก็จะเข้าสู่สโมสร ทีนี้ในส่วนของนักเรียนเนี่ยในกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาจะ อยู่ในวัยที่จะเรียนมหาลัยทางมหาลัยขอนแก่นเราก็เลยทำโครงการนักกีฬาช้างเผือกตอนนี้เราก็ได้รับอนุมัติจากสภาวิชาการละว่าสามารถที่จะให้ รับได้ปีหนึ่ง20 คนใน 4 คณะนะครับก็คือ คณะศึกษาศาสตร์นะเช่นชาติจะมาเรียนนักกีฬาจะเรียนพละก็ได้จะเรียนวิชาอื่นก็ได้ทางด้านคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ทางด้านคณะนิติศาสตร์หรือว่าทางคณะ วิทยาการปกครองท้องถิ่นซึ่งก็จะเป็นโอกาสทำให้นักกีฬาเหล่านี้นอกจากเขาเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วเนี่ยเขาก็จะได้มีปริญญาที่จะ ติดตัวเข้าไปด้วยนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะคิดว่า เป็นการสร้างโอกาสนะสร้างโอกาสให้กับ นักกีฬาเยาวชนหญิงของเราด้วยครับ
ระยะเวลากี่ปีครับในการสนับสนุนครั้งนี้ครับ
จริงๆแล้วโครงการนี้เราก็ เวลาเราทำโครงการเนี่ยเราก็จะทำทีละ5 ปี5 ปีแต่หมายความว่า ในจุดมุ่งหมายของมหาลัยเนี่ยก็จะตรงกับที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปว่าเราต้องการสร้างโอกาสให้กับเยาวชนหญิงของเราโดยเฉพาะเยาวชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เขาได้มีโอกาสที่จะอาศัยศักยภาพของการเป็นนักกีฬาเนี่ยที่จะ นำไปสู่อาชีพนะที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวของเขาได้ก็จริงก็โครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ริเริ่มโดยท่านนายกสภา มหาลัยท่าน ดร.ณรงค์ชัยอัครเสนีรวมทั้งท่านได้หาสปอนเซอร์ให้ด้วยนะเช่นท่านเป็นประธานบอร์ด AIA ของเอเชียท่านก็ไปคุยกับผู้บริหารของ AIA ทาง AIA ก็จะให้งบประมาณสนับสนุนมาอีกส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นงบประมาณทางมหาลัยที่จะให้การสนับสนุนทั้ง Academy และทางสโมสรอาชีพ
ครับผมสุดท้ายครับ
งานเอกชนนะครับก็คง เป็นการที่เราจะต้องขอความร่วมมือ และก็ประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนเนี่ย ที่สนใจ กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยนะครับ ได้ช่วยกันหาสปอนเซอร์ ในจากภาคเอกชน การสนับสนุนก็คือขอให้ ภาคเอกชนนั้นได้เห็นความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเอกชนในจังหวัดขอนแก่น และนักธุรกิจ ระดับประเทศที่มาลงทุน ทำธุรกิจในจังหวัดขอนแก่น ก็น่าจะมีส่วนในการที่จะมาช่วยสนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอลของจังหวัดขอนแก่น และในครั้งนี้นะครับที่ผมบอกผมปิติมากเนี่ยก็เพราะว่าการที่มหาลัยขอนแก่นโดยท่านอธิการบดีได้เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือเป็น partnership เนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสผมมองนะครับว่าเป็นโอกาสในการที่ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จของมหาลัยขอนแก่นซึ่งมีอยู่มากมาย และทั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นและไม่ได้อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยอาจจะได้มีโอกาส เข้ามาสนับสนุน ในครั้งนี้ ถ้าหากท่านได้รับทราบข่าวสารจากท่านอธิการและคุณโชคชัยและผมในวันนี้แล้วเนี่ยท่านที่เป็นศิษย์เก่าและประสบความสำเร็จ อยากจะช่วยกันส่งเสริมเยาวชนตามวัตถุประสงค์ของพวกเราแล้ว ก็ขอให้ได้ ติดต่อและ สนับสนุนการให้สปอนเซอร์ หรือถ้าได้รับข่าวสารจากอาจารย์หรือจากใครไปขอสปอนเซอร์ก็ขอให้ช่วยสนับสนุนด้วย ก็จะเป็น ประโยชน์อย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อ นายพิรัตน์ยามีเลยครับเป็นผู้สอน สโมสรขอนแก่นสตาร์วีซีครับก็ ปีนี้รับหน้าที่เป็นผู้สอน นะครับใน ปีขึ้นปีที่4นะครับในการรับผิดชอบครับ
ครับ
ก็ปีนี้ก็ยินดีนะครับที่เป็น MOU กับ มหาลัยขอนแก่นครับก็ปีนี้ก็เป็นน่ายินดีที่มีส่วนร่วมนะครับเราจะมา ฝึกซ้อมที่มหาลัยขอนแก่นที่นี่ครับ
ครับผม ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับ
ผลงานที่ผ่านมาก็สำหรับลีกนะครับก็เราก็ตั้งแต่ปีผมมารับงานแต่ปีแรกเนี่ยปีแรกก็เราเข้า4ทีม และปี2เราได้อันดับ2นะครับซึ่งมีทัดดาวนึกแจ้งแล้วก็พรพันธ์เกิดปราบ
ครับ
มาอยู่ร่วมทีมก็สามารถทำให้อันดับ2นะครับนั้นก็ไล่มาก็เป็นอันดับ4ปีที่แล้วเราได้อันดับ3นะครับของระดับลีกสูงสุดครับ
ครับแล้วก็คาดหวังในการ ได้รางวัลหรือได้แชมป์อะไรไหมครับ
ครับสำหรับปีนี้ก็ คุยกับผู้บริหารนะครับแล้วก็เรามีเป้าหมาย อันดับแรกก่อนเลยต้อง4ทีมสุดท้าย
ครับ
เช่นเดิมครับแต่ถ้าเราจะได้อันดับ3อันดับ2อันดับ1นี่คือเราต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับผมก็หลังจาก MOU ครั้งนี้แล้วอาจารย์เล่าความรู้สึกเพิ่มเติมนิดนึงนะ
ก็ หลังจาก MOU ก็ได้คุยกับผู้บริหารแล้วก็พบปะสังสรรค์แล้วก็พบปะแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า มันทำให้เราแบบนักกีฬามีความฮึกเหิมว่ามีผู้สนับสนุนเพิ่มเติม มีคนมาดูแลเราเพิ่มมากขึ้น เหมือนแบบเราเป็นครอบครัวหนึ่งที่เรามีแบบมีคนมาแบบดูแลเราเพิ่มมากขึ้นทำให้ทั้งผู้สอนทีมงานต่างๆเนี่ยมีความรู้สึกมีความอบอุ่นมากขึ้นครับก็พยายามทำเต็มที่นะครับเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับฝากถึงท่านผู้ชม ยังไงบ้างครับว่าจะขอกำลังใจหรืออะไรบ้างช่วยเชียร์ด้านไหน
ครับ ครับก็สำหรับปีนี้นะครับเป็นปีพิเศษนะครับที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้ามา MOU กับเราเนี่ยคือทำให้ ความหวังของเรา ดีขึ้นแล้วก็ฝากนะครับแฟนคลับหรือว่าที่เป็นของทั้งสโมสรขอนแก่นสตาร์แล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่ติดตามเราฝากช่วยเชียร์นะครับชมและเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาและทีมงานด้วยครับ